โครงเป็นโครงน้อยๆเด้อครับนี่ โครงบ่ใหญ่ปานใด ถุง ถุงเริ่มสิเละแล้ว บ่แม่นถุงแบบแข็งแรงนะพี่น้อง กระเด็นเลยเห็นบ่ มันก็แล้วแล้วล่ะ บ่กี่โต อืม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  โครงน้อยพี่น้อง เห็นบ่ มันถือว่าน้อยอยู่เด้โครง โครงถือว่าเล็กเลยแหละ ถุงต้องกัดแข้วกัดคาง อึบอับ อึบอับ พี่น้องที่กรุงเทพฯมายามบ้านวันแม่เนาะครับ พากันเมือแล้วบ่เนาะครับ จั่งใด สิเมือแล้วติเนาะครับ เริ่มทยอยกันเมือแล้ว เห็นเขาเจ้ามีขึ้นบ้านหลาย หลายเติบอยู่เด้ มีคนก็มาตั้งแต่หยุดต่อเนื่องนะครับ มาหลายมื้อแล้ว อืม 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 ถุง ถุงมึน มุ่นพอดีพี่น้อง มุ่น ค่อยเก็บนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งค่อยเก็บทีเดียว เดี๋ยวนะ มีดเขาได้ใส่ตรงนี้ นี่ สองข้อออกก่อน สองข้อจากสองเส้นพอ มันเป็น มันเป็นตัวน้อยเนาะ มันเป็นโครงน้อย มันเป็นโครงเล็ก เอาน้อยเอาใหญ่ผสม ผสมกันเนาะครับ หนึ่งตัวผ่านไป เรื่องหนัง หนังตรงช่วงคอไหมครับ เราสิได้แค่สองบ่ จั่งซั้นมันก็สิน้อยโพด จักสองแล้วกัน เอามือออกก่อนนะครับ ย้านมือ ช่วงนี้ชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็หนึ่งชิ้น เป็นอีกหนึ่งชิ้น อันนี้แบ่ง แบ่งเป็นสองนะครับ มันหลายแฮง ไม่ได้ย่างให้มันออกคักเลยครับ ลางคนก็มักกินช่วงคอมันนี่พี่น้อง ช่วงคอนี่ คันหั่นน้อยหลายมันก็สิใส่ไม้ปิ้งบ่ได้เนาะครับ เดี๋ยวเราก็สิได้ล้างอีกทีหนึ่งอยู่เด้อครับ ล้างหลายน้ำเติบอยู่ บ่แม่นแล้วส่ำนี้เนาะครับ มันต้องออกมาหั่นแบบข้างนอก เพราะว่ามัน อั่น มันสิคาวพี่น้องข้างใน ข้างในแล้วมันคาวไหมครับ ก็เลยต้องออกมา อาจสิเห็นว่าแต่มันยังคืออยู่ข้างนอกซั้นเดะเนาะ สิประมาณนี้นะครับ เบิ่งลองหั่นสามแล้วมันสั้นเกิน มันสิใส่ไม้ปิ้งยากเด้พี่น้อง ต้องใส่สองคือเก่า ของช่วงคอนะ อืม หั่นสองพอ แต่สั้นก็ พี่น้องเอ้ย กระเด็นกระดอนเบิดแล้วพี่ กระเด็นกระดอน อันนี้เดี๋ยวจะไปทำลายอยู่นะครับนี่ อืม สองพอครับ สอง สองชิ้นพอช่วงคอ งั้นใส่ไม้ปิ้งไม่ได้ ใส่ไม้ปิ้งบ่ได้ก็ยากอีกครับ ยาก มันบ่อยู่ มันบ่อยู่ไม้ ชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยผสมกันไปเนาะครับ อืม คราวเดียวละ มันบ่ใส่ใส่หลายโต อืม อืม กระเด็นกระดอน กระดอนกระเด็น อีกสองตัวพี่น้อง อีกสองตัวก็สิแล้วแล้ว อืม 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 กระเด็นเบิดเลยพี่น้องนี่ กว่าสิแล้ว อืม เลอะเบิด มาครับ อืม จะได้ไปล้างตนล้างตัวก่อน ค่อนข้างสิเลอะพอสมควร กว่าสิแล้วให้ อืม อืม คอได้สองเด้พี่น้อง ที่ว่ามันเป็นเนี่ย ช่วงคอน่ะมันสิใส่ไม้ยาก ไก่ข้างล่างก็พอ ไก่ข้างล่าง ดอน อืม อืม นี่ตัวสุดท้ายแล้ว ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้าย พี่น้อง เฮาก็สิเก็บอุปกรณ์แล้วเฮาก็สิล้างเด้อครับ เฮาก็สิเคลียร์สถานที่ แล้วก็ล้าง แล้วก็สิไปหมักนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันตอนหมักและตอนย่างนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ